ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของไมค์อีกนะคะ คลิปนี้ก็อย่างที่เห็นหน้าปกแล้วก็ตอนนี้อยู่ในรถเนาะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องรถคันนี้กันอีกแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เรามีลงคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการใช้รถเทสลาครบรอบ หนึ่ง ปีไปใช่ไหม แล้วหลังจากลงคลิปนั้นไปก็มีหลายคนแบบ ดี เอ็ม มาถามนะคะ ว่าแบบเอออยากให้อัปเดตพวก item หรือว่าของแต่งรถอะไรอย่างงี้ที่มันควรมี เราก็เลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้นะคะ ซึ่งจริงๆอะ gadget ต่างๆในรถอะเราก็มีการลองผิดลองถูก แล้วก็ลองใช้มาหลากหลายยี่ห้อหลากหลาย range ราคา คลิปนี้ก็จะมาแชร์ต่อให้ทุกคนดูกันนะคะว่าตัวที่เราใช้แล้วเรารู้สึกว่ามัน work แล้วก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อหลายๆคนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งบอกก่อนว่าทุกตัวที่เราจะพูดในคลิปนี้เนี่ยคือเป็นตัวที่เราใช้เองจริงๆนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนพิกัดกับรายละเอียดเดี๋ยวไมค์จะใส่ไว้ให้ใน description box ข้างล่างนะคะ ก็อย่าลืมไปกดดูกันได้นะคะ โอเคสำหรับ item แรกนะคะ ที่เราจะพูดถึงก็คือตัวลิ้นชักใต้จออันนี้นะคะ ตอนแรกก็ดูแบบเออมันดูเป็น gadget ที่ไม่ต้องซื้อตัวที่แพงมากอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยเออไปลองกดสุ่มๆในแอปส้มมา พอเอามาลองใช้จริงๆอ่ะมันไม่ work ทุกคนแล้วมันก็เหมือนมันมีความไม่พอดีกับคอนโซลรถเออแบบไม่พอดีกับตรงจอ เราก็เลยต้องเอาทิชชู่อะกำกำแล้วก็ไปยัดไว้อะทุกคนเออเราก็เลยรู้สึกว่างั้นเราก็ไปซื้ออะไรที่มันแบบเออไว้ใจได้ละกันสุดท้ายก็เลยกลับมาซื้อของ Jowua เหมือนเดิมนะคะ ซึ่ง gadget หลายๆอย่างในรถของเราอะก็คือใช้ของยี่ห้อนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เคยรีวิวไปแล้วด้วยเมื่อคลิปก่อนๆเนาะเออก็ตามกลับไปดูได้นะคะ คือตัวเนี้ยที่เราตัดสินใจ F มา เพราะว่ามันมีหลายฟังก์ชันมันไม่ใช่แค่ลิ้นชักใต้จอนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูแต่ละฟังก์ชันของมันด้วยละกันว่ามันมีอะไรบ้าง หลายๆคนอาจจะถามว่า เอ้ยทำไมถึงจะต้องมีลิ้นชักใต้จอในเมื่อตรงคอนโซลรถก็มีที่เก็บของให้ค่อนข้างเยอะแล้วใช่ไหมคือเราเองอะรู้สึกว่าไอ้ตรงคอนโซลรถอะเวลาเราจะล้วงหยิบหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยสะดวกเพราะมันจะค่อนข้างลึกนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออถ้าเอามาเก็บพวกบัตรที่หยิบบ่อยๆ หรือว่าเก็บเงินสดที่แบบ spare ไว้เวลาขึ้นทางด่วนหรือว่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยมันก็จะสะดวกกว่านะคะ แล้วมันก็จะหยิบง่าย เราก็เลยคิดว่าเออไหนๆพื้นที่ตรงจอมันก็แบบค่อนข้างเหลือเยอะแล้วอะเราก็เลยอยากได้ลิ้นชักมาไว้ตรงนี้นะคะ ตัวเนี้ยตอบโจทย์เรามากๆ คืออาพูดถึงวัสดุก่อนละกัน คือวัสดุมันเป็นพลาสติกก็จริงแต่ว่ามันเป็นพลาสติกที่มันค่อนข้างแข็งแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่กองแก๊งเท่าอันก่อนหน้าที่เราเคยซื้อมา แล้วก็เวลาเปิดปิดก็ง่ายนะคะ แล้วก็ข้างในอ่ะเขาก็มีแผ่นกันลื่นมาให้ด้วย ก็คือเวลาวางเหรียญวางเงินอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยไหลไปไหลมานะคะ แล้วฟังก์ชันที่เราชอบของเขาอ่ะก็คือมีไฟมาให้ คือไฟตัวนี้มันจะเป็นไฟ MagSafe ที่ติดไว้ข้างใต้ลิ้นชักนะคะ แล้วความสะดวกเลยอ่ะทุกคนคือเหมือนเขาคิดมาแล้วอ่ะว่าเวลาถ้าไฟอ่ะมันถ่านหมดใช่ไหมเราก็สามารถเอาไฟอันเนี้ยมาแปะชาร์จกับตรงที่เป็นที่ชาร์จ MagSafe โทรศัพท์ได้เลย เออ คือแบบสะดวกมากๆนะคะ แล้วก็คือมันมีประโยชน์หลายอย่าง อย่างเช่นอะถ้าบางทีเรามืดๆใช่ไหมเราอยากหาของ เราก็จะเปิดไฟตรงนี้หยิบออกมาเพื่อแบบใช้แทนไฟฉายก็สะดวกดีนะคะ แล้วอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอใช้ไปใช้มามันก็แอบ work เหมือนกัน ก็คือจริงๆอ่ะด้านหลังเขาจะมีเป็น port ที่เราสามารถเสียบชาร์จแบตได้นะคะ ถามว่าตัวรถอ่ะมันก็มี ยู เอส บี-C มาให้ใช่ไหม แต่บางทีเราอยากจะชาร์จตัว ยู เอส บี เราก็สามารถแบบมาเสียบจากตรงนี้ได้ คือตัวนี้มันจะซ่อนอยู่ทางด้านหลังของตัวลิ้นชักนะคะ คือในรถเราอ่ะจะมีตัวที่เสียบโทรศัพท์ไว้ข้างๆจอสำหรับคนนั่งนะเออแล้วเราจะชาร์จแบตไปด้วยอ่ะมันก็จะค่อนข้างลำบากแล้วสายมันก็จะระโยงระยางเกะกะไปหมดเพราะว่าสายมันก็จะพาดไปพาดมาใช่ไหมทุกคนเราก็เลยจะเสียบโทรศัพท์ไว้ตรงนี้แล้วเราก็จะเอาสายชาร์จจากใต้ลิ้นชักอันเนี้ยมาเสียบนะคะมันก็จะสะดวกมากแล้วก็มันอยู่ใกล้ๆกันพอดีเออระยะมันก็จะไม่เกะกะประมาณนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยไปไปมาๆมันก็มีประโยชน์เหมือนกันสำหรับใครที่แบบว่าเออกลัวว่ามันจะประกอบยากไหมหรือว่ามันจะแบบทำให้รถเป็นรอยไหมอะไรเงี้ยคือจะบอกว่า gadget ของ Jowua คือเขาแบบดีไซน์มาเฉพาะเทสลาโดยเฉพาะนะคะคืออย่างอันเนี้ยตรงคอนโซลอะคือเราไม่ต้องเอาทิชชู่มายัดไว้เหมือนตัวก่อนแล้วอะคืออันเนี้ยมันพอดีมากๆแล้วก็ตรงข้างหลังที่เป็นแบบตัวที่ต้องคล้องไว้อะมันก็จะมีเป็นยางคอย support นะคะคือมันจะไม่ได้เป็นแค่พลาสติกอย่างเดียวคือถ้ามันเป็นพลาสติกอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันก็จะขูดกับจอหรือว่าติดไปนานๆมันอาจจะทำให้ตัวเออรถของเราเป็นรอยได้ใช่ไหมแต่ว่าทางนี้ก็เป็นทีมแบบว่ารักษาของนิดนึงเราก็เลยแบบรู้สึกว่าโอเคที่มันมีตัวยางตรงนี้มากันรอยให้นะคะก็ดีมากๆโอเคมาต่อกันที่ item ที่สองนะคะคือเรารู้สึกว่า item เนี้ยไม่ว่าจะรถคันไหนคือควรมีสิ่งนี้ติดไว้ในรถนะคะเพราะว่าแดดประเทศไทยมันร้อนมากๆถ้าเราเอารถออกไปจอดตากแดดไม่ได้จอดไว้ในห้างในที่ร่มคือยังไงรถก็จะ heat แน่นอนเราก็เลยรู้สึกว่ามันต้องหาอะไรมาช่วยบังแดดนะคะแล้วกระจกของรถเทสลามันจะมีความค่อนข้างกว้างมันก็เลยจะรับแสงอาทิตย์อะเต็มๆเลยนะคะในการที่เราจอดตากแดดเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ตัวม่านบังแดดอันนี้มานะคะและอีกแล้วก็คือก่อนหน้านี้เราเคยใช้มันจะเป็นหน้าตาที่เหมือนร่มเออไม่รู้ว่ามีใครเคยเห็นไหมนะเดี๋ยว insert ภาพไว้ให้ดูแล้วกันคือหน้าตามันจะเป็นเหมือนร่มเลยแล้วเวลาเรากางเราก็ดึงเหมือนร่มแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงตัวขาของร่มอ่ะมันก็จะสามารถงอได้คือเหมือนมันก็ค่อนข้าง flexible แหละแต่เรารู้สึกว่ามันไม่ work กับทุกคนคือพอใช้จริงๆแล้วอ่ะคือมันเก็บแล้วก็กางลำบากมากๆนะคะคือตอนกางว่าลำบากแล้วอะแต่ว่าตอนเก็บลำบากกว่าตอนกางอีกเพราะว่าพอมันเป็นร่มที่ค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมแล้วรูปทรงมันเป็นสี่เหลี่ยมตามกระจกรถแล้วเวลาเราจะเก็บอะมันจะเก็บลำบากมากแล้วกว่าเราจะหมุนกว่าจะพับเก็บกว่าจะยัดใส่ซองคือเสียเวลามากทุกคนเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นต้องไปหาม่านอันอื่นที่มันใช้ง่ายเก็บง่ายกว่านี้แล้วแหละเราก็เลยไปได้ตัวนี้มานะคะคือหน้าตามันก็จะคล้ายๆกับม่านตัวข้างบนนี้แหละแต่ว่าม่านตัวข้างบนอะมันจะต้องมีตัวกิฟเล็กๆอะคอยหนีบไว้ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องหนีบนะคะพอเรากางออกมาปุ๊บเราก็เสียบเข้าไปตรงหน้ากระจกรถแล้วมันก็จะพอดีเป๊ะเลย เอฟ วาย ไอ ไว้นิดนึงนะคะคือตัวนี้ที่เราใช้มันเป็นของรุ่นโมเดลสามใช่ไหมเหมือนมันจะมีสองไซส์มั้งเพราะว่าโมเดลสามกับโมเดล Y อ่ะตัวกระจก dimension มันน่าจะไม่เท่ากันนะคะก็ใครใช้รุ่นไหนก็ลองไปเลือกเอาดูเนาะ
อันนี้เป็นม่านนะคะ คือมันก็จะเก็บไว้ในซองแบบนี้ ซึ่งเวลาเราจะใช้งานอะเราก็แกะออกมาจากซองใช่ไหม มันก็จะพับอยู่อย่างนี้นะคะน่าจะเป็นอย่างนี้ปึ๊บ อ่ะ หน้าตาเหมือน reflect เลย ตอนพับเก็บอะงอมันกลับเข้าไปมุมเดิมนะคะ ก็ต้องแบบอย่าไปฝืนเวมัน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหักได้นะคะ ตอนใส่อะเข็นน้องคนนี้เข้าไปแบบนี้ปึ๊บ คล้องเข้าไปกับตรง กระจกหลังแบบนี้ มันก็จะพอดีเป๊ะ แล้วก็ตรงนี้เราก็รูดซิปนะคะ แสงมันก็แทบจะไม่เข้ามาละ
โอเคมาถึงตัวสุดท้ายนะคะ ที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้ก็คือตัว ยู เอส บี Hub อันนี้นะคะ ทุกคนอาจจะงงแล้วว่าเมื่อกี้ลิ้นชักใต้จอก็มี แล้วตัวรถที่ให้มาก็มี ยู เอส บี-C ให้แล้ว แล้วทำไมเราจะต้องมี ยู เอส บี Hub อีก ทุกคนฟังก่อนนะคะ คือบางทีเราไม่ได้จะชาร์จแค่โทรศัพท์ หรือบางทีโทรศัพท์ของเราหรือของคนอื่นๆที่มานั่งรถเราอ่ะมันอาจจะไม่รองรับ ยู เอส บี-C ก็ได้ หรือว่าหัวชาร์จเขาอาจจะเป็น ยู เอส บี ธรรมดาอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้แหละอาจจะมาแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะคะ เอาง่ายๆว่ามันแบบเหมือนเป็น extra charger ให้เราทุกคน เพราะว่าตรงเนี้ยมันสามารถชาร์จได้แบบหลายรูมากๆ แล้วไอ้ตัว ยู เอส บี-C ที่เขาให้มาตรงเนี้ย เอาจริงๆนะเราอะดึงใช้บ่อยมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่าโดยส่วนตัวเราเองอะเราไม่ค่อยชอบเอาโทรศัพท์เราอะวางตรงที่ MagSafe ทิ้งไว้นานๆ เพราะเรารู้สึกว่าบางทีเวลาแดดมันลงตรงเนี้ยแล้วแดดมันส่องอะคือโทรศัพท์เราเวลาเราชาร์จกับ MagSafe ใช่ไหมมันก็จะร้อนอยู่แล้ว แล้วพอแดดมันส่องเข้าไปอีก มันก็จะยิ่งร้อนเข้าไปอีก เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราไม่ค่อยชอบให้โทรศัพท์มันร้อนแบบนานๆอะไรเงี้ย เราก็เลยจะชอบใช้สาย ยู เอส บี-C ตรงเนี้ยดึงมาเพื่อชาร์จแล้วก็เล่นไปด้วยอะไรเงี้ยมากกว่านะคะ มันก็จะร้อนน้อยกว่าเราวางไว้ที่ MagSafe เนาะ เออแล้วก็เวลาวาง MagSafe อะมันก็ต้องวางไว้เฉยๆใช่ไหมมันแบบชาร์จไปเล่นไปไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งคือมันอะดึงออกมาได้ไกลพอสมควรเลยนะ คือถ้าคนที่นั่งอยู่ข้างหลังอะก็สามารถแบบมาดึงตรงเนี้ยไปใช้ได้มันก็ถึงเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเออเอาไว้ชาร์จคอมชาร์จไอพง iPad หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเราจะแปะกำลังไฟไว้ให้นะคะเผื่อใครที่แบบว่าเอออยากดูกำลังไฟว่าแต่ละพอร์ตอะมันกำลังไฟเท่าไหร่ ถ้าทุกคนสังเกตมองเผินๆอะมันจะเหมือนมันมากับตัวรถเลยนะ คือสีแล้วก็ดีไซน์การแบบทำขอบทำอะไรเงี้ย คือเหมือนมากับตัวรถเลยคือเนียนมากนะคะ เราเองอะเข้าใจเลยว่าบางทีอะเราซื้อ gadget หรือซื้อของแต่งรถอะไรเงี้ยมา แล้วสีมันไม่ค่อยไปด้วยกันกับตัวรถอะมันก็จะดูแบบเด่นเกินไป แล้วก็ดูแบบแปลกๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยคือเขาแบบคือคิดมาแล้วว่าให้มันเข้ากับตัวรถมากๆอะพอใส่เข้าไปแล้วมันก็เลยเนียนไปด้วยกันเลยนะคะ คือแบบแทบดูไม่ออก โอเค ก็มีประมาณนี้นะคะ เป็น สาม ชิ้นที่เราคัดมาแล้ว แล้วก็ใช้จริง ๆ ก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ที่มองหาของแต่งรถอยู่ ก็ใครที่จะไปช็อปตามก็สามารถไปดูใน description ได้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ใครที่อยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับรถอีกก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันในคอมเมนต์ได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแหละ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ